ครับวันที่สามสิบพฤษภา นะครับก็ เอ่อ มาฉีด ปุ๋ยทางใบนะครับรอบที่สอง นะครับ จะได้เป็นฉีดรอบที่สองครบ ตามโปรแกรมนะครับ เบิ่งสภาพอ้อยนะครับหลังจากที่ฉีดไปแล้วรอบหนึ่ง ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ ห่างกันสิบห้ามื้อพอดี เอ่อทางโดนเพิ่นติดธุระนะครับก็เลยบ่มามื้อนี้ก็วันที่สามสิบเก้า สิบเก้ามื้อนะครับห่างกันสิบเก้า เบิ่งอ้อยนะครับ หลังจากที่ได้รับน้ำฝนน้ำนะครับ ได้น้ำฝนอ้อยก็ เขียวขึ้นนะครับ การแตกกอก็ดี จะแน่นร่องแล้วนะครับ มีน้ำเศร้าๆอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นฉีดรอบที่สอง เบิ่ง อ้อย โดยทั่วไปนะครับ ต้น สรุปต้นทุนในการฉีดนะครับก็ อยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อต่อล็อกต่อข้างนะครับทั้งยาทั้งโดน สองรอบก็สามร้อยสี่สิบ ก็เลยได้มาทดลองเบิ่งพอต้นทุนก็บ่บ่สูงนะครับถือว่าบ่สูง อ้อยแปลงนี้เป็น อ่า แปลงสำหรับทำพันธุ์นะครับเป็นพันธุ์ตองหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์ตองหนึ่ง อ้อย ยังบ่ทันครบสามเดือนดีนะครับสองเดือน บ่ปลูกบ่เริ่มปลูก ตั้งแต่วันที่ ก็จำวันที่บ่ได้นะครับก็ประมาณสองเดือนกว่าเพราะว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึงวันที่สี่ น่าจะเป็นยี่สิบแปดมีนาถึงสี่ สามสี่เมษายนนะครับประมาณนั้นนะครับ จำเป๊ะๆบ่ได้ นะครับเบิ่งสภาพอ้อย ก็มาฉีด ปุ๋ยทางใบรอบที่สองนะครับ แล้วก็จะให้ปุ๋ย ทางดินนะครับ เพิ่มเติม นะครับก็ถือว่าต้นทุนบ่แพงนะครับ รอบละร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็ ไอ้ สองรอบกับสามร้อยสี่สิบนะครับ ครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะฉีด ฉีดให้เบิ่งนะครับ รอบสุดท้ายก็ครบนะครับ ครบตามโปรแกรม นะครับกำลังบินละ เพิ่นมีทั้งปุ๋ย ทั้งฮอร์โมนนะครับ นะครับซึ่งเพิ่นจัดมานะครับก็ฉีด ก็รอดูต่อไปครับว่า ผลผลิต ที่ได้นะครับพ่อก็จะเก็บตัวเลขไว้นะครับ แล้วอ้อยแปลงนี้ก็เป็นแปลงอ้อยต่อนะครับเป็นแปลงอ้อยต่อที่บ่ได้มีการไถก็ลองเปิด คลิปต้นๆเบิ่งนะครับคลิปที่เฮ็ดตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่การลงริปเปอร์ นะครับลงริปเปอร์แล้วก็ เก็บด้วงนะครับแล้วก็ยกร่องปลูก มีขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็จะเก็บตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอ้อยแปลงนี้นะครับ